ดมว่าสองกลิ่นนี้หยดสามสิบสองเท่ากันยกขึ้นสูงๆหน่อยนิดนึงค่ะเอามือออกจากแก้วน้ำนิดนึงอ่ะสมมติของเราครูขอนะคะคนอื่นดูนะ นี่สามสิบสองเท่ากันอ่ะยืนดีๆโอเคนะคะสามสิบสองเท่ากันนักเรียนคิดว่าแก้วไหน แก้วไหนจะมี กลิ่นน้ำส้มสายชูที่มันฉุนกว่ากันคิดว่า เอาน้ำขิงเล็กใครคิดว่าเป็นแก้วนี้ยกมือค่ะ เออใครคิดว่าเป็นแก้วนี้ยกมือค่ะ เออคิดว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวจะลองพิสูจน์ดูจับดีๆนะคะอย่าให้ร่วงนะคะทำแน่นๆหน่อยอ่ะโอเคอ่ะน้ำขิงลองดมค่ะว่าสองแก้วนี้ พัดเอานี้พัดก็ได้อ่ะพัด เป็นยังไงคะ ฉุนมากค่ะอ้าวอีกแก้วหนึ่งแก้วนี้นะคะมันจะมากเท่าไหมอย่าเพิ่งอ้วกนะคะอ้าว ดมอีกแก้วหนึ่งค่ะ โอ้ดมอย่างนี้เลยเนาะ มันเป็นยังไงคะมันเป็นยังไงคะอธิบายคำพูดหน่อยค่ะ มันเป็นยังไงคะ มันไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่เออนี่ดูสิเขาบอกว่าแล้วอันนี้กับอันนี้อันไหนสองอันนี้มันฉุนกว่ากัน ไม่เชื่อน้องแก้มน้องแก้มเขาไม่เชื่อ น้องแก้มเขาจะลองดม น้องแก้มดมค่ะน้องแก้มดมอย่างนี้มันฉุนมากไหมคะน้องแก้มปัดเอาค่ะเอามือเอามือปัดเออ เป็นยังไงคะ ฉุนมากเลยค่ะแล้วเปรียบเทียบของเราล่ะคะ เอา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 พัดพัดขึ้นมาพัดขึ้นมา ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะอ่ะสรุปจะถามใครจะเป็นผู้ใครจะไปพูดต่อสองแก้วนี้ บอกว่าแก้วนี้ได้กลิ่นฉุนมากกับอันนี้ได้กลิ่นฉุนน้อยแต่ทุกอันก็ได้กลิ่นฉุนเหมือนกันถ้าเราคิดว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรสอง ใส่น้ำส้มเท่ากันนะคะนะคะ เออใส่อะไรน้อย โอ้เสียงดังฟังชัดถูกขอคุณครูกาญจนาสาธิตดมกลิ่นให้หน่อยค่ะ ครูกาญจนาอีกแล้วนะคะครูกาญจนาจะเมาไหมคะ นักเรียนคิดว่าคุณครูกาญจนาเขาจะคิดว่าอันไหนมันไม่ต้องดมไม่ต้องดมสีแดงนะคะเอาแค่พอเป็น อ่านี่การดมที่ถูกต้องดูค่ะดูนี่คือการดมที่ถูกต้องปัดมาอย่างนี้นะคะ อันนี้เข้มกว่า ทั้งที่หยดแค่สิบหกหยดเองนะคะอันนี้หยดสามสิบสองแสดงว่าน้ำเนี่ยมีผลกับการทำให้มันกลิ่นมันเป็นยังไงคะกลิ่นมันฉุนนะคะ